ครับ ก็สวัสดีทุกๆ ท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็เอาเหรียญของหลวงปู่บุญตานะครับ แห่งวัดสิริจันโทนะครับผม บ้านหนองไหลนะครับ ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลนะครับผม ราชธานีนะครับผม ก็จังหวัดผมนี่นะครับ ซึ่งท่านก็เป็นเกจิดังแบบเงียบๆ นะครับผม แบบไม่อะไรมากมายนะครับ แต่ว่าท่านก็มีชื่อเสียงนะครับ ส่วนมากจะพื้นที่มากกว่านะครับ ซึ่งท่านก็มรณภาพละสังขารปลายปี 64 นะครับผม เดือนพฤศจิกานะครับผม ของปลายปี 64 นะครับ ซึ่งท่านก็อายุได้ 104 ปีนะครับ 82 พรรษานะครับ ซึ่งหลวงปู่บุญตาท่านก็เป็นพระอริยสงฆ์นะครับผม หกแผ่นดินนะครับผม ซึ่งไม่ธรรมดานะครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ผมก็ไปนมัสการท่านหลายครั้งอยู่ครับ ตอนท่านที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับผม ช่วงท่านมรณภาพละสังขารก็ไปครับ ก็จนกว่างานเสร็จนั่นแหละครับผม ทีนี้ก็ได้บูชาวัตถุมงคลจากทางวัดด้วยนะครับ ก็มีช่วงก่อนแล้วก็ช่วงหลังที่ท่านมรณภาพละสังขารนะครับผม ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ก็เริ่มจากเหรียญนี้ก่อนนะครับผม ก็สวยงดงามนะครับ ท่านก็ทำ ทางวัดนะครับ ก็ทำวัตถุมงคลหลายรุ่นหลายแบบนะครับผม มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยนะครับ จนถึงหลักหมื่นนะครับผม ก็มีหลายขนาดให้เลือกนะครับผม ตามที่ทางวัดสร้างนะครับ ทางวัดสร้างก็วัตถุมงคลก็เพื่อบูรณะทางวัดนะครับผม ก็ทำหลายๆ อย่างนะครับ ทั้งเจดีย์ ทั้งศาลาการเปรียญ ทั้ง โอ้ นะครับ หลายครับ หลายอย่างครับผม ที่ทางวัดสร้างนะครับ เผื่อใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะเข้าไปนมัสการนะครับผม เป็นวัดสิริจันโทนะครับ บ้านหนองไหลนะครับ ตำบลหนองขอนนะครับ อำเภอเมืองครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็อยู่เส้นทางอุบลเขื่องในยโสธรนะครับผม เส้นนะครับ เป็นถนนแจ้งสนิทนะครับ ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะนมัสการนะครับผม จะได้ทำบุญ แล้วก็ร่วมเช่าวัตถุบูชา วัตถุมงคลนะครับ ไปบูชากันนะครับผม ดึกมาแล้วก็พูดลิ้นพันกันนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ครับ สวยงดงามนะครับ ครับ สวยงดงามนะครับผม ผมก็อาจจะไม่เอาออกมาทุกเหรียญให้ได้ดูกันนะครับผม ก็เป็นบางอันนะครับ ที่จะเปิดให้ดูนะครับ สวยครับ มีทุกเนื้อนะครับผม ตั้งแต่เนื้อเงินนะครับ ทองแดง นวะ อัปปาก้านะครับ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ รู้สึกว่าจะมีทองคำด้วยนะครับผม แต่ทองคำรู้สึกว่าจะแพงอยู่นะครับ ก็ให้ไปดูในวัดเอาอะไรก็แล้วกันนะครับผม ผมก็บูชามาหลายเหรียญอยู่ครับ แต่ผมชอบมากๆ นี่คือพระขุนแผนนะครับ มีทุกสีนะครับที่ให้เลือกนะครับผม พระขุนแผนนะครับ สวยครับ สวยงดงามมากๆ เลยครับผม ในส่วนตัวผมนะครับ ผมจะชอบพระขุนแผนนะครับ แต่ว่าหลายๆ ท่านก็ตามที่เจอกันในวัดวันนั้นก็ชอบเหมือนกันอยู่หลายท่านอยู่ครับผม ชอบสวยครับ สวยงดงาม มีหลายสีให้เลือกนะครับ สวยนะครับผม ท่านทางวัดสร้างปีไหนปีไหนก็มีรายละเอียดนะครับ อยู่ในกับตลับนั่นแหละครับ แต่ผมอาจจะไม่พูดขนาดนั้นนะครับ สวยครับ ผมชอบนะครับ ของพระขุนแผนนะครับ สวยครับผม แล้วก็เหรียญนี้ก็ให้แฟนใช้อยู่นะครับผม อาจจะแสงสะท้อนนะครับ ก็อาจจะดูภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ใส่กรอบให้ลูกๆ ห้อยขึ้นคออยู่ครับผม มันสะท้อนก็อาจจะไม่ชัดนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับผม ครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ นี่ส่วนนี้ก็เหรียญที่ผมใช้ประจำนะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยาเม็ดทรายนะครับผม ตามที่พระอาจารย์พูดให้ฟังนะครับ เป็นลงยาเม็ดทรายนะครับผม สวยมากๆ นะครับ ผมบูชาจากวัดวันนั้นก็ 1,000 ครับ วัน ครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เกิดผิดพลาดทางเทคนิคครับผม เมื่อกี้ครับผม ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ครับ สวยงดงามครับ ของหลวงปู่บุญตานะครับ ท่านก็เป็นมีชื่อเสียงพื้นที่นะครับผม 82 พรรษาก็ถือว่าไม่ใช่เล่นนะครับผม ถือว่าโอเคมากๆ เลยนะครับผม แล้วก็อายุท่านก็ 104 ปีด้วยนะครับผม ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ก็ถือว่าเหมือนกันนะครับผม ครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจสำหรับเอาวัตถุมงคล ไม่ว่าจะเก่าบ้างใหม่บ้างนะครับ เอามาเป็นทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม คงไม่ว่ากันนะครับผม ยังไงก็กดไลค์กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับผม แล้วก็เผื่อใครผ่านไปผ่านมานะครับ ระหว่างยโสธรอุบลนะครับผม ถนนแจ้งสนิทนะครับ ก็แวะนมัสการทางวัดได้นะครับผม ก็มีวัตถุมงคลรอให้เลือกนะครับผม เพราะว่ารายได้ทางวัดก็บูรณะวัดนั่นแหละครับผม ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ ครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ท้ายนี้ก็ให้คุณพระคุณเจ้านะครับ ปกปักรักษาทุกๆ ท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ให้อยู่ดีมีแฮงครับผม อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ร่ำรวยกันทุกคนนะครับผม สุขภาพแข็งแรง เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ